สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม G-Power นะครับ เป็นคลิปที่ ห้า โปรแกรม G-Power เป็นโปรแกรมคำนวณขนาดตัวอย่างนะครับสำหรับวันนี้เราจะพูดถึงสถิติ t-test กับค่าทดสอบหรือ value test ครับสำหรับโปรแกรม G-Power นั้นเป็นโปรแกรมที่ให้ใช้ฟรีนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่อาจารย์หลายคนแนะนำให้นิสิตนักศึกษาใช้แทนทาโร่ยามาเน่หรือตัวสูตรคำนวณของคนอื่นๆนะครับ โดยเชื่อว่าสถิติที่แตกต่างกันนั้น จะต้องการขนาดตัวอย่างที่ต่างกันนะครับ ขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมไม่ควรจะน้อยเกินไปหรือมากเกินไปนะครับผู้ที่ใช้สูตรทาโร่ยามาเน่หรือตารางสำเร็จรูปอื่นๆนั้น มักไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงของผู้พัฒนาสูตรคำนวณนะครับทำให้ขาดความน่าเชื่อถือนะครับ ประเด็นหลักๆที่ทำให้ผู้ที่ใช้สูตรทาโร่ยามาเน่นั้นขาดความน่าเชื่อถือ เพราะว่าเมื่อคำนวณขนาด n ได้แล้วนะครับก็จะใช้การเก็บแบบสะดวกเข้านะครับก็คือสะดวกนะครับ เจอใครก็เก็บลักษณะนี้ทำให้ตัวอย่างไม่เป็นตัวแทนของประชากรนะครับ ทีนี้มาดูถึงการคำนวณขนาดตัวอย่างที่ใช้ t-test นะครับ t-test นั้นมีหลักๆอยู่ สาม ประเภทก็คือการเปรียบเทียบกับค่าทดสอบหรือ value test นะครับ ซึ่งจะเป็นประเด็นของคลิปนี้ ส่วนการเปรียบเทียบกับกลุ่มที่เป็นอิสระต่อกันหรือ independent sample t-test นั้นนะครับ ได้มีการจะทำคลิปไปแล้ว รวมไปจนถึงการเปรียบเทียบกลุ่มเดียวกันนะครับซึ่งเป็น pair sample t-test นะครับ หรือเป็นการทดสอบกลุ่มเดียวกันนะครับ pre-test post-test นะครับสำหรับวันนี้นะ เราจะทำการทดสอบเปรียบเทียบกับค่าทดสอบนะครับตัวที่ใช้ value test ส่วนใหญ่แล้ว มักเป็นการทำการตรวจสอบคุณภาพสินค้าใน Product Line นะครับ ยกตัวอย่างเช่น หลอดไฟมีอายุใช้งาน แปดพัน ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราดูข้างกล่องของตัวหลอดไฟนะครับ อันนี้เป็นข้างกล่องของตัวหลอดไฟ ซึ่งเราพบว่ามีการระบุว่า แปดพัน ชั่วโมงครับ ก็คือ value test ในการทดสอบคุณภาพสินค้าตัวนี้ก็คือ แปดพัน ชั่วโมงนะครับ ก็เอาหลอดไฟไปเปิดนะครับ แล้วนับชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทดสอบกับค่า value test นะครับ วัตถุประสงค์แรก ๆ ของการใช้ t-test สำหรับการทดสอบ T value test นั้น เป็นการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือเครื่องดื่มนะครับประเภทเบียร์นะครับ เนื่องจากว่าสินค้าแต่ละล็อตที่ผลิตอาจจะมีคุณภาพที่แตกต่างกันมากทำให้การควบคุมคุณภาพสินค้าเบียร์จึงใช้ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ การพัฒนาเทคนิคขึ้นมาตัวนี้ขึ้นมานะครับ หรือ t-test นั้นนะครับ ก็เป็นการที่ใช้ การตรวจสอบคุณภาพสินค้าเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ ลดค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบคุณภาพสินค้า โดยสุ่มสินค้าจาก Product Line และทำการตรวจสอบ ทดสอบนะครับ กรณีเบียร์ก็จะเป็นการชิมนะครับ ชิมดูว่ารสชาติมันผิดปกติไหม แล้วก็ยอมให้รสชาติผิดเพี้ยนได้ไม่เกินร้อยละห้าเป็นต้นนะครับ ในลักษณะนี้ ทีนี้มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่ผมใช้นะครับก็คือส่วนสูงนะครับ ผมก็กำหนด value test อยู่ที่ หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณดูนะครับ เมื่อเราคำนวณแล้วนะครับกำหนด สมมติฐานนะครับว่านะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลกรัม จากนั้นก็ เอาค่า mean กับ เอส ดี มาทดสอบ calculate ได้ตัว effect size นะครับ จากนั้นก็นำมาคำนวณมา n ได้ อันนี้ เจ็ดสิบสาม คนนะครับ อันนี้พิมพ์ผิดไปนะครับ พิมพ์ผิดไป ต้องเป็น เจ็ดสิบสาม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองทำกันดูนะครับ อ่า เป็น เจ็ดสิบสาม นะ อ่าทำไมเป็น สาม ล่ะ อ่าโอเคครับ เราก็ไปเปิดโปรแกรม ตัวนะครับ G-Power นะครับ อ่า เราเปิดโปรแกรม G-Power ขึ้นมานะครับ ตัวที่เราต้องการ เอาผมก็ต้องการอะไรเอ่ย นะครับ อ่า ตัวอ่านี้นะ ตัวนี้ อ่าแล้วก็ ตัวที่เราจะทดสอบนั้นนะครับ เราก็จะใช้นะครับ อ่า อันนี้เป็นนะครับ constant ครับ อ่า one sample test นะครับ กับค่า constant แตกต่างจากค่าคงที่นะครับ ก็คือค่าที่กำหนดไว้ tail ใช้ two tail นะครับ จากนั้นมา determine นะครับ ตัวที่เราใช้ก็คือนะครับสมมติฐานที่เรากำหนดไว้ก็คือ ผมกำหนดไว้ที่ หกสิบห้า ครับ ทีนี้ตัวนี้เราได้เท่าไหร่ครับ ห้าสิบเก้าจุด ห้าสองห้า นะครับ Standard deviation เป็นเท่าไหร่ครับ สิบสองจุดเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ก็ calculate ตัว effect size ได้นะครับ จากนั้นก็ transfer transfer มานะครับ จากนั้นเราก็ calculate ดูนะครับ ผมได้ที่ เจ็ดสิบสาม ตัวอย่างนะครับ เจ็ดสิบสาม ตัวอย่าง แต่ถ้าเกิดเรานะครับ มองว่ามันเยอะไปนะ เราอาจจะยอมลด power ลงเหลือ แปดสิบ นะครับ ลด power ลงแล้วก็คำนวณใหม่นะครับ เราจะได้ที่ สี่สิบห้า คนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิด เก้าสิบห้า power เก้าสิบห้า ก็ได้ เจ็ดสิบสาม ถ้าลดยอมลด power ลงเหลือ แปดสิบ ก็จะได้ สี่สิบห้า คนนะครับ นี่คือขนาดตัวอย่างครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ